พี่น้องครับมาถึงช่วงข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าครับในเช้าวันนี้ ในหัวข้อการรับใช้ท่ามกลางการล่อลวงด้านเงินทองนะครับ ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่น้องครับเมื่อ เราอ่านพระธรรมของพระเจ้า เราจะตั้งคำถามว่า ในพระคำของพระเจ้าสอนเราในเรื่องของ เอ่อความบาปมีพระสัญญามีเรื่องของทัศนคติคำสั่งและแบบอย่าง ชีวิตของเอ่อชีวิตให้กับเราอย่างไรบ้างนะครับในวันนี้ในหัวข้อ การใช้การรับใช้ท่ามกลาง การล่อลวงด้านเงินทองนะครับจะรับใช้อย่างไรท่ามกลางการทดลองด้านวัตถุเงินทองแล้วก็เราจะเชื่อฟังทำตามได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันครับ ครับพี่น้องครับพระธรรมหนึ่งทิโมธีมีจุดประสงค์เพื่อเตือนสตินะให้กับ ทิโมธีในเรื่องของการรับใช้แล้วก็ในการ ดำเนินชีวิตนะครับเพื่อเร้าใจให้ทิโมธีเนี่ยพิทักษ์รักษาความบริสุทธิ์ของข่าวประเสริฐแล้วก็มาตรฐาน ของข่าวประเสริฐนะครับ แล้วก็ อีกจุดประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อให้คำแนะนำในเรื่องการรับใช้ ในคริสตจักรแล้วก็ปัญหาที่ เกิดขึ้นในเมืองเอเฟซัสนะครับ ในวันนี้เราจะมาดูว่าคำแนะนำในเรื่องของ การรับใช้ที่อยู่ท่ามกลาง การล่อลวงต่างๆมากมาย ด้านเงินทองนั้น ต้อง เผชิญยังไงมีแนวทางอย่างไรนะครับใน ข้อที่หนึ่ง และข้อที่สองนะครับเป็นเรื่องของนายจ้างกับลูกจ้างเนาะ จงให้คนทั้งหลายที่อยู่ใต้แอกของความเป็นทาสถือว่านายของตนนั้นเป็นผู้สมควรได้รับเกียรติทุกอย่างเพื่อว่าพระนามของพระเจ้าและคำสอนจะไม่ถูกดูหมิ่น ส่วนพวกมีนายที่มีความเชื่อก็ต้องไม่ขาด ความเคารพนายเนื่องจากเป็นพี่น้อง กันแล้วแต่กลับจะต้องรับใช้นายให้ดียิ่งขึ้นเพราะว่านายทั้งหลายที่ได้รับประโยชน์จากการรับใช้ของพวกเขานั้นเป็นพวกที่มีความเชื่อและเป็นที่รักจงสั่งสอนและกำชับ ในเรื่องเหล่านี้ ท่านเปาโลได้บอกกับทิโมธีซึ่งเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรเมืองเอเฟซัสว่า ให้กำชับแล้วก็สอนในเรื่องของการเป็น นายจ้างและลูกจ้างที่ดีนะครับในพระคำของพระเจ้าในช่วงเวลาที่ ในสมัยนั้นเนี่ยนะก็ยังมีการใช้ระบบทาสอยู่แต่ในวันนี้มีไม่มีระบบทาสแล้วมีการเป็นการเลิกทาสแล้วนะครับ แต่เรายังมี ระบบของการเป็นนายจ้างลูกจ้างนะครับเราก็ใช้หลักการนี้ในการประยุกต์ให้เข้ากับ ยุคสมัยของเรานะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าให้เราได้เห็นว่าการเป็นนายจ้างลูกจ้างจะต้องให้เกียรติกันและกันเพราะว่าต่างคนต่างก็ มีส่วนร่วมนะครับในการทำธุรกิจใน การงานเนาะต่างคนต่างก็ให้ประโยชน์แก่กันและกัน แล้วก็ในข้อที่สองเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นายจ้างและลูกจ้างที่เป็นผู้เชื่อพอมาถึงความเชื่อมาเป็นคริสเตียนแล้วนะครับเนาะ การเป็น ลูกจ้าง จะต้องเป็นลูกจ้างที่ให้เกียรติ นายจ้างของตัวเองที่เป็นผู้ผู้เชื่อ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในคริสตจักร เรามีฐานะที่เป็นพี่น้องกัน นะไม่ว่าจะเป็นนายจ้างหรือลูกจ้างนะแต่ พระคำของพระเจ้าสอนเราว่าถึงแม้เราจะเป็นพี่น้องกันในฐานะการเป็นลูกจ้างนายจ้างเราก็ยังต้องให้เกียรติกันและกันแล้วก็เชื่อฟังกันและกัน นะครับ นะ ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราเราเป็น ลูกจ้างนะแต่ในคริสตจักรเราไม่ให้เกียรตินายจ้างของเราก็นะก็ไม่ดีนะครับ นะ นายจ้างก็ต้องให้ความยุติธรรมกับ ลูกจ้างด้วยนะครับซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ก็ยังมีส่วนมีตอนอื่นๆเนี่ยที่เชื่อมโยงกันไม่ว่าจะอยู่ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อที่ห้าเก้านะครับ โคโลสีบทที่สามข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้าเนี่ยก็พูดถึงลูกจ้างนายจ้างด้วยนะครับเป็นแนวทางนะครับแล้วก็มาต่อนะครับ ข้อที่สาม ถึงข้อที่ห้าเป็นเรื่องของคำสอนผิดนะครับ ถ้าใครสอนผิดแปลกไปและไม่ยอมเห็นด้วยกับบรรดาพระวจนะที่ถูกต้องของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและกับคำสอนที่สมกับทางพระเจ้า เขาก็เป็นคนยโสและไม่เข้าใจอะไรเลยเขามีความผิดปกติที่ชอบทุ่มเถียงและโต้แย้งในเรื่องถ้อยคำ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดการอิจฉาวิวาทการวิวาทการกล่าวร้ายการไม่ไว้วางใจ และการโต้เถียงท่ามกลางพวกที่มีความคิดเสื่อมทรามและสูญเสียความจริงที่คิดว่าทางพระเจ้านั้นเป็นช่องทางแสวงหาผลประโยชน์ เปาโลได้เตือน ทิโมธีซึ่งเป็นศิษยาภิบาลว่า ให้อยู่ห่างๆจากคนที่แสวงหาเงินทอง นะจากการเทศนาจากการ จากคนที่ ให้ให้อยู่ห่างๆจากคนที่ชอบถกเถียง การด้วยใช้ถ้อยคำอะไรมาอภิปรายมาพูดมาตีความจนเกิดความแตกแยกเกิดการวิวาทเกิดการกล่าวร้ายแล้วก็ไม่ไว้วางใจกันอาจารย์เปาโลบอกว่าให้อยู่ห่างๆจากคนเหล่านี้นะครับนะซึ่งคนเหล่านี้จะสร้างความแตกแยกในคริสตจักรนะคนที่ มีความเข้าใจทาง หลักข้อเชื่อ หรือมีความเข้าใจทางศาสนศาสตร์มากกว่าคนอื่นไม่ควรถือว่าตัวเองเหนือกว่าผู้อื่นหรือใช้เป็นช่องทางแสวงหา ผลประโยชน์นะ อาจารย์เปาโลบอกว่าต้องระมัดระวังพี่น้องครับขอให้เราที่จะ มี วิจารณญาณแยกแยะโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเรานะครับในเรื่องนี้ เอาละครับข้อที่หกถึงข้อที่สิบนะครับเป็นเรื่องแนวทาง เพื่อหลีกเลี่ยงการล่อลวงด้านเงินทองนะครับ อันที่จริงการอยู่ในทางพระเจ้าพร้อมกับมีความพอใจก็เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง เพราะว่าเราไม่ได้เอาอะไรเข้ามาในโลกเช่นไรเราก็ เอาอะไรออกไปจากโลกไม่ได้เช่นกัน ถ้ามีอาหารและเสื้อผ้าเราก็ควรพอใจในสิ่งเหล่านั้น ส่วนพวกที่อยากร่ำรวยก็ตกอยู่ในการล่อลวงและติดกับดักของความอยากมากมายที่โง่เขลาและอันตราย ซึ่งฉุดคนเราให้หลงไปสู่ความพินาศและความย่อยยับ เพราะว่าการรักเงินทองเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งหมด ความโลภเงินทองนี้ที่ทำให้บางคนหลงไปจากความเชื่อและตรอมตรมด้วยความทุกข์มากมาย พี่น้องครับ นี่คือแนวทางที่จันเปาโลบอกกับทิโมธีและบอกกับศิษยาภิบาลแล้วก็พวกเราทุกคนว่า มีแนวทางที่จะหลีกเลี่ยงการล่อลวง ด้านการเงิน นะครับซึ่ง ก็ได้รวบรวมมาให้เนาะ ห้าหก ประการนะครับสไลด์นะครับ หนึ่งก็คือตระหนักว่าวันหนึ่งความร่ำรวยจะสูญไป วันหนึ่ง นะทรัพย์สินเงินทองจะไม่มีประโยชน์ต่อชีวิตของเราอีกต่อไป เราเข้ามาในโลกนี้ด้วย ตัวเปล่าเราก็ต้องจากโลกนี้ไปแบบตัวเปล่าไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปได้แม้แต่ ชิ้นเดียว ฉะนั้น ถ้า ไม่อยากให้ เงินทองหรือความโลภหรือวัตถุสิ่งของในโลกนี้มาครอบงำแล้วก็ทำให้เราสูญเสียทิศทางในการรับใช้พระเจ้าสูญเสียความเชื่อไป ประการแรกเราจะต้องตระหนักว่าวัตถุสิ่งของเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยเหล่านี้วันหนึ่งมันจะสูญไปมันจะใช้ประโยชน์ไม่ได้นะเราต้องเข้าใจว่า ทรัพย์สินเงินทองหรือวัตถุที่ที่เรา ที่พระเจ้าประทานให้กับเราเป็นเพียงปัจจัยเพื่อที่จะดำรงชีวิตในโลกนี้ให้มีคุณภาพเท่านั้นเองนะครับ สองก็คือจงพอใจในสิ่งที่คุณมีนะครับในข้อที่แปด นะให้พอใจในสิ่งที่ พระเจ้าประทานให้กับเราในเวลานี้นะครับการแยกแยะระหว่างความจำเป็นและความต้องการนั้นก็เป็นประโยชน์สำหรับเรานะอาจมีทุกสิ่งที่เราจำเป็นต้องมีเพื่อการดำรงชีวิตแต่ถ้าเราปล่อยให้ตนเองกระวนกระวายเพราะความต้องการที่ไม่จำเป็น นะ เราอาจจะนะเต็มไปด้วย ความทุกข์แล้วก็ ชีวิตของเรา นะมีความเสี่ยงที่จะไปสู่ การตกเป็น นะ ตกอยู่ในการทดลองด้านเงินทองนะ เราสามารถที่จะอยู่อย่างเพียงพอแล้วก็พอใจโดยไม่ต้องมีทุกสิ่งที่เราต้องการ เหมือนเปาโล ถ้า ไม่เป็นเช่นนั้นเราก็จะตกเป็นทาสของความอยากความต้องการความอยากมากมายนะครับ ต้องเอ่อถ้าเราพอใจในสิ่งที่เรามีนะเรามีอะไรเราก็ใช้สิ่งเหล่านั้นให้ดีที่สุดให้ เอ่อ เป็นประโยชน์ที่สุด นะว่าเราพอใจกับสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่พระเจ้าให้เรา แค่นั้นนะครับเราก็จะนะหลีกเลี่ยงนะไม่ให้การรักเงินทองเนี่ยเข้ามา ครอบงำชีวิตของเราประการที่สามนะครับควบคุมสิ่งที่ คุณยอมทำเพื่อเงิน เราจะต้องควบคุมไม่ให้สิ่งที่ เอ่อเป็นที่มาของเงินเนี่ยนะมาควบคุมชีวิตของเรานะ ถ้าเราไม่จัดการควบคุมสิ่งที่เราทำ นะ สิ่งที่เราทำจะกลับมาควบคุมชีวิตของเรา ดังนั้นเราจะต้องควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เราทำเพื่อเงินนะเราจะต้องควบคุมงานของเราอาชีพของเราธุรกิจของเรา การประกอบอาชีพในด้านต่างๆของที่ เราเราทำเพื่อที่จะได้เงินมาพี่น้องครับเราจะต้องควบคุมนะสิ่งที่จะทำให้เราทำเพื่อที่เราจะมีเงินมากขึ้นนะมี วัตถุสิ่งของมี ความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเราจะต้องควบคุมไม่ได้หมายความว่าเราร่ำรวยไม่ได้เรามั่งคั่งไม่ได้นะครับแต่เราจะต้องควบคุมมันได้ เราจะไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาควบคุมชีวิตของเรา ประการที่สี่นะครับรักคนมากกว่ารักเงิน นะ ในข้อที่ จะอยู่ในข้อที่สิบเอ็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะครับ เราจะต้องให้ ความรักของเรานะมุ่งไปที่คนแทนที่เราจะมุ่งไปที่วัตถุสิ่งของหรือเงินทองพี่น้องครับคนจำนวนมากนะ เมื่อ เงินทองเนี่ยเข้ามาครอบงำนะความโลภนะความอยากมีอยากได้มาครอบงำความรักที่มีต่อเพื่อนมีต่อพี่น้องมีต่อคนรอบข้างก็ หายไป แล้วก็ทิศทางของชีวิตมุ่งไปที่วัตถุสิ่งของเหล่านั้นพี่น้องครับขอพระเจ้านำเรา แต่สำหรับเราที่พระเจ้าให้ เราได้อยู่ใน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าที่ทรงเป็นความรักพระองค์ทรงให้เรา นั้นนะรักกันและกันนะแบ่งปันให้แก่กันและกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน นะเราจะไม่อยู่เพื่อรักเงินนะ ประการที่ห้าพี่น้องครับ รักงานของพระเจ้ามากกว่ารักเงิน นะ นอกจากเรารักพี่น้องรักสมาชิกรักคนรอบข้างแล้วเราจะต้องรักงานรับใช้พระเจ้า มากกว่ารักเงินพี่น้องครับเรารับใช้พระเจ้า ไม่ใช่รับใช้เงินทองเอเมนนะครับเรารับใช้พระเจ้าเพียงผู้เดียวเราไม่ได้รับใช้พระเจ้าพร้อมกับรับใช้เงิน เราทำงานของพระเจ้าไม่ใช่ทำเพื่อที่จะได้เงินมา แต่เราทำเพื่อที่จะ ขอบพระคุณพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพื่อประกาศให้คนรอบข้างได้รู้จักกับพระเจ้าได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราไม่ได้รับใช้พระเจ้าเพื่อผลประโยชน์เพื่อชื่อเสียงเงินทองเพื่อ การยกย่องสรรเสริญนะชีวิตของเราแต่เรารับใช้พระเจ้าเพื่อ ให้พระองค์ได้รับพระเกียรติเพื่อให้คนรอบข้างคนทั่วๆไปจะได้ยกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์ พี่น้องเรารักงานของพระเจ้า นะเมื่อเราเห็นงานรับใช้ในคริสตจักรในทีมหรือใน งานของพระเจ้าที่ทำรวมกันหลายๆคริสตจักรเราจะเข้าไปร่วมในงานเหล่านั้นเอเมนนะครับเราจะมีส่วนในงานรับใช้พระเจ้าพี่น้องขอพระเจ้านำเรานะ ประการที่หกนะ แบ่งปันสิ่งที่คุณมีกับคนอื่นด้วยใจกว้างขวางนะครับนี่ก็อยู่ในข้อที่สิบแปด เดี๋ยวเราจะอ่านด้วยกันนะครับสิ่งที่เรามีเราจะแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่นเราจะต้องเป็นคนที่มีใจกว้างขวางพี่น้องครับนี่คือแนวทางที่พระธรรมของพระเจ้าในเช้านี้บอกกับเรานะครับถ้าเรารับใช้พระเจ้าท่ามกลางการล่อลวงของวัตถุสิ่งของเงินทองที่เต็มไปหมดเนี่ยนะเราจะรับใช้พระเจ้าได้อย่างมีชัยชนะไม่พ่ายแพ้การทดลองด้านการเงินเราจะต้องให้แนวทางเหล่านี้นะครับเป็นแนวทางป้องกันนะครับหลีกเลี่ยงนะเพื่อไม่ให้เราตกไปเป็น ตกอยู่ภายใต้การทดลองนะครับ ในข้อที่สิบเอ็ดเป็นต้นไปนะครับการต่อสู้อย่างเต็มกำลังเพื่อความเชื่อ การที่จะอยู่ในแนวทางให้มี ชัยชนะในคือ ไปถึงสุดท้ายแล้วการรับใช้พระเจ้านะจบอย่าง แฮปปี้จบ จบ การรับใช้พระเจ้าอย่างชื่นชมยินดีนะจะต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้อที่สิบเอ็ดแต่ท่านผู้เป็นคนของพระเจ้าจงหลีกหนีจากสิ่งเหล่านี้และจงใฝ่หาความชอบธรรม ทางพระเจ้า ความเชื่อความรักความทรหดอดทนและความอ่อนสุภาพ จงต่อสู้อย่างเต็มที่เพื่อความเชื่อจงยึดชีวิตนิรันดร์ให้มั่นคือชีวิตที่พระเจ้าทรงเรียกให้ท่านไปรับ ในตอนที่ท่านกล่าวคำยอมรับอันดีต่อหน้าพยานหลายคน พี่น้องครับ เราจะต้องต่อสู้ถ้าเราไม่ต่อสู้เราก็พ่ายแพ้ถ้าเราไม่ต่อสู้เราก็ไม่มีวันชนะ เราอยู่ภายใต้สงครามฝ่ายวิญญาณเราอยู่ในการต่อสู้ในสงครามฝ่ายวิญญาณซาตานวิญญาณชั่วใช้เงินทองใช้ผลประโยชน์ใช้วัตถุสิ่งของเป็นเครื่องมือ ทำลาย คนของพระเจ้าทำลายผู้เชื่อมาแล้วมากต่อมากฉะนั้นให้เราตระหนักว่าในเวลานี้เราจะต้องต่อสู้ถ้าไม่ต่อสู้เรามี มี ความพ่ายแพ้แน่นอนนะครับข้าพเจ้ากำชับท่าน เฉพาะพระพักตร์พระเจ้าผู้ประทานชีวิตแก่ทุกสิ่ง และเฉพาะพระพักตร์พระเยซูคริสต์ผู้ประทานคำพยานด้วยการกล่าวคำยอมรับอย่างดีต่อหน้าปอนติอัสปิลาตขอให้ท่านรักษาคำบัญชานี้ไว้นี้โดยไม่ด่างพร้อยและไม่มีทิฏฐิ จนกว่าพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราจะเสด็จมา ซึ่งพระเจ้าจะทรงให้ปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสมพระองค์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญและทรงฤทธานุภาพสูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียวเป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายพระองค์เพียงผู้เดียวที่เป็นองค์อมตะและสถิตในความสว่างที่ไม่มีใครเข้าใกล้ได้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นและจะเห็นไม่ได้ขอพระเกียรติและ พระอานุภาพนิรันดร์จงมีแด่พระองค์ เอเมน ส่วนพวกที่ มั่งคั่งในชีวิตนี้จงกำชับพวกเขาไม่ให้เย่อหยิ่ง หรือมุ่งหวังในทรัพย์ที่ไม่ยั่งยืนแต่ให้มุ่งหวังในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งแก่เราอย่างบริบูรณ์เพื่อให้เราได้ชื่นชมจงกำชับพวกเขาให้ทำกันดีให้ทำกันดีมากๆให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และแบ่งปัน การทำเช่นนี้เป็นการสะสมทรัพย์ที่เป็นรากฐานอันดีสำหรับตนในภายหน้าเพื่อพวกเขา จะยึดมั่นในชีวิตคือชีวิตที่แท้จริง ทิโมธีเอ๋ยจงเฝ้ารักษาสิ่งที่ ท่านได้รับมอบหมายจงหลีกหนีจากคำพูดที่ไร้คุณธรรมและโง่เขลาและโต้และการโต้แย้งที่สำคัญผิด ว่าเป็นความรู้บางคนยอมรับความรู้นี้จึงหลงไปจากความเชื่อขอพระคุณดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด พี่น้องครับ จันเปาโลได้ บอกกับทิโมธีว่าให้กำชับคนที่มั่งคั่งร่ำรวยทั้งหลาย ให้ อย่ามุ่งหวังในทรัพย์ในปัจจุบันแต่แต่มุ่งหวังในผู้ในพระเจ้าผู้ประทานทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองทั้งหลายที่จะไม่ยึดเอาวัตถุสิ่งของเหล่านั้นเป็นหลักประกันของชีวิตแต่ให้ยึดพระเจ้าผู้ประทาน ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับชีวิตเรา นะ แล้วก็ให้มีใจกว้างขวางให้แบ่งปัน ให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เพราะการมีส่วนในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับคนรอบข้างเป็นการสะสม ทรัพย์ในบัญชี ในสวรรค์ นะมีส่วนในการ ทำพันธกิจของพระเจ้ามีส่วนในพระราชกิจของพระองค์ เปาโลกำชับศิษยาภิบาลแล้วก็ผู้รับใช้พระเจ้า ให้กำชับคนที่มีฐานะนี้นะครับแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าใน ท่ามกลางพวกเราเรามีพี่น้องที่ พระเจ้าอวยพระพรในธุรกิจการงาน มีฐานะทางการเงินที่ดี และเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พี่น้องของเรามีส่วนในการถวายเพื่อพันธกิจของพระเจ้าเพื่อการประกาศเพื่อการบุกเบิกแล้วก็ตั้งคริสตจักรผมเชื่อว่าทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องได้มีส่วนร่วมในการถวายพระเจ้า ทรง บันทึกแล้วก็พระองค์ทรง ให้บัญชีในแผ่นดินสวรรค์ของท่านเนี่ยได้ทวีคูณขึ้นอย่างแน่นอนเอเมนนะครับพี่น้องครับมาถึงช่วง ข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณมีความรู้สึกอย่างไรเมื่ออยู่ท่ามกลางการทดลองด้านเงินทอง และคุณต่อสู้กับการทดลองนี้อย่างไรพี่น้องครับ ผมเชื่อว่า เราเจอการทดลองในเรื่องนี้เนี่ยบ่อยมากนะครับนะมี มีมีการล่อลวงเรื่องของ ค่าจ้างหรือรายได้ที่สูงแต่ว่า งานนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้านะ มันมีเรื่องของ การทำธุรกิจที่อยู่ใน พื้นที่สีเทาอะไรลักษณะแบบนี้นะมันมี ผลตอบแทนเยอะมันมีผลตอบแทนมากแต่ว่าไม่ได้เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหรือเมื่อเรารับใช้พระเจ้ามีการถวายมีเงินบริจาคมีคน มีส่วนร่วมมากมายนะ ก็เป็นช่องทางของการล่อลวงด้านการเงินหลากหลายเข้ามาพี่น้องครับ พี่น้องรู้สึกอย่างไรนะ ผมเจอกับในลักษณะแบบนี้ในชีวิตแล้วก็ผมรู้สึกว่าอันตรายนะผมกลัวมากนะครั้งหนึ่งที่ผมอยู่ใน ใน ธุรกิจด้าน หลักทรัพย์นะผมกลัวอย่างเดียวก็คือผมกลัวความโลภนะผมกลัวว่าผมจะโลภเงินทองจนลืมนะรับใช้พระเจ้าลืมงานของพระองค์ แล้วก็ผมอธิษฐานต่อพระเจ้าเสมอว่าพระเจ้าปกป้องเรื่องนี้ นะไม่ให้ผมตกไปอยู่ในการทดลองของความโลภนะเพราะว่าใน ธุรกิจหลักทรัพย์มันจะมี ช่องทางในการที่จะแสวงหาเงินทองเนี่ย ได้ได้ง่ายแล้วก็มีช่องทางอยู่เยอะนะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเรานะ ตกไปการทดลองเหล่านั้นก็ขอบพระคุณพระเจ้านะที่พระเจ้ายกมาอยู่ในงานรับใช้พระเจ้านะครับ เราก็ต้องต่อสู้นะ อย่างที่บอกก็คืออธิษฐานแล้วก็พึ่งพระเจ้า จะเอาชนะความโลภได้ยังไงเราไม่ต้องการให้ เงินทองเหล่านั้นพาเราออกไปห่างจากพระเจ้าไกลจากพระเจ้า นะ ลืมพระเจ้าทิ้งพระเจ้าทิ้งความเชื่อเราไม่ต้องการแบบนั้นเอเมนไหมครับ ขอพระเจ้านำเราพี่น้องทุกวันที่เราตื่นมาอธิษฐาน ต่อพระเจ้าขอให้เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องอธิษฐานเพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตของเราเนี่ยตกไปใต้การทดลองที่พระเจ้าจะปกป้องชีวิตของเราจากความโลภหรือความอยากได้อยากมี ข้อที่สองนะครับจะใช้แนวทางหลีกเลี่ยงการลักเงินที่ได้จากพระคัมภีร์ในวันนี้ได้อย่างไรพี่น้องครับนะหกแนวทางที่พระคำของพระเจ้าได้ให้กับเรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพอใจ นะในสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราในวันนี้นะครับตระหนักว่าวันหนึ่งความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันก็จะสูญหายไปนะครับวันหนึ่งที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปนะเราคงไม่ต้องการ เงินทองเอามากองเอามาไว้ใกล้ๆเรานะเราก็ต้องการลูกหลานหรือคนรักที่เราต้องการอยากเห็นนะเราต้องการพบกับพระเยซูหน้าต่อหน้าถูกไหมครับนะแต่ถ้าเกิดวันนั้นเรามีเงินทองเยอะแยะมากมายแต่ว่า เรา ไม่มีใครอยู่ใกล้เราเราไม่มั่นใจว่าเราจะได้พบกับพระเยซูหรือเปล่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปพี่น้องครับนั่นก็คือ เอ่อ ความโศกเศร้านะที่ยิ่งใหญ่นะครับเราจะต้องควบคุมนะสิ่งที่เราทำเพื่อเงินนะควบคุมงานของเราเราจะต้องรักคนมากกว่ารักเงินรักงานของพระเจ้ามากกว่า รักเงินนะแบ่งปันสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราให้กับคนรอบข้างนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราพี่น้องครับเราจะใช้แนวทางเหล่านี้เพื่อไม่ให้ตกอยู่ในการทดลองเรื่องของการเงินก็โดยการพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ความสามารถของมนุษย์นั้นจำกัดเราไม่สามารถที่จะ เอาชนะการทดลองด้านการเงินได้นะพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลาพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้เอาชนะให้ทำตามแนวทางที่พระเจ้าให้กับเราในวันนี้ได้เอเมนไหมครับพี่น้องเราจะแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับคนรอบข้างได้อย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้าเนาะอ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่เราจะต้องเอาไปทำในชีวิตของเรา แล้วเราถึงจะแบ่งปันให้กับคนรอบข้างได้ถ้าหากว่าชีวิตของเรารับใช้พระเจ้าท่ามกลางการล่อลวงด้านเงินทองแล้วเราไม่สามารถที่จะผ่านการทดลองได้เราก็ไม่สามารถที่จะแบ่งปันหนุนใจคนอื่นให้เอาชนะการทดลองด้านการเงิน ได้ด้วยนะครับ เหมือนกับผม ไม่มีข้าวผมจะเอาข้าวที่ไหนแบ่งให้กับคนอื่นถูกไหมครับไม่มีเงินเราจะเอาเงินให้กับคนอื่นได้ยังไงถ้าเราไม่มีวิถีชีวิตที่รับใช้พระเจ้า อย่างมีชัยชนะท่ามกลางการล่อลวงด้านเงินทองเราก็ไม่สามารถที่จะเอาวิถีชีวิตที่เป็นแบบนี้ให้กับคนรอบข้างได้ฉะนั้นเราจะแบ่งปันเรื่องนี้ได้ก็ต่อเมื่อเราเอาไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตของเราจริงๆแล้วเกิดผลอย่างไรเราถึงจะเอาไปแบ่งปันให้กับคนรอบข้างหนุนใจคนอื่นให้ รับใช้พระเจ้าอย่างมีชัยชนะท่ามกลางการล่อลวงด้านเงินทองเหมือนอย่างกับพวกเราเอเมนไหมครับอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือสิ่งที่ เป็นข้อคิด ชีวิตในพระคำจากพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราจะ ทำตามด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ขอให้พระคำของพระองค์ซึ่งเป็นแนวทางในการเอาชนะต่อสู้ การทดลองด้านเงินทองที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราให้สามารถทำได้พระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์ เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพี่น้อง ให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป